ทุ่งมาการเร็ต ฮัลโหล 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 สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้กลับมาพบกับคุณนายสายจัดอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ ตอนนี้วันนี้ค่ะ เรามาเที่ยวเขาค้อกันและนี่ที่นี่ก็คือทุ่งมาการเร็ตค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เราจะมีดอกไม้ที่เป็นสีๆอะค่ะ เพียบเลยค่ะ ที่เขาพ่นๆสีกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดอกหญ้า ใช่ไหม ดอกหญ้าหรือว่า ต้นปลอมอย่างเงี้ยเหรอคะ แดดของนี่เลยค่ะ เวียนหัวเลย หน้ามืด หน้ามืดมากเลยค่ะ อากาศมันร่มเย็นอยู่นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกลางหุบเขากว้างมากๆเลยนะคะ แต่ว่า คือตอนนี้แดดร้อนมากเลย บ่ายสองโมงค่ะ ถ้าเกิดมาตอนที่แบบว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาควรมาเย็นๆนะคะ น่าจะมาพักผ่อนหย่อนใจได้ดี แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆกัน เพราะว่าช่วงเนี้ยช่วงบ่ายสองมันจะร้อนมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เราไปดูกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเลยนะคะ ถ่ายรูปกับน้องไมเคิล ไมเคิลไหมคะ ไมเคิล ฮัลโหล ไมเคิลเนี่ย ไมเคิล ฮัลโหล ไมเคิล มาค่ะ เรามาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ เอายืนตรงนี้ ร้อนโหก แดดมันร้อนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูทุ่งสีเขียวสีชมพูสีเหลืองกันข้างล่างกันนี้นะคะ ฮัลโหลทุกคน อันนี้คือเด็กถือร่มของคุณสสีค่ะ เอาออกกล้องให้ออกกล้องเนี่ย เด็กถือร่ม เด็กถือร่มให้เห็นไหมเนี่ย อยากออกกล้อง มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะคะ มาค่ะ มันลื่นปุ๊บลื่นเลย มันลื่นเลยเหรอ นั่นไง นั่นไง พ่อกับแม่ และนี่ก็คือเด็กถือร่ม ฮัลโหลทุกคน คือแนะนำให้มาเที่ยวช่วงเย็นๆกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะมันประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามแดดมันค่อนข้างแรงมากๆเลยค่ะ อาจจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาเที่ยวช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นค่ะหกโมงเย็นวิวมันน่าจะสวยกว่านี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็คือบรรยากาศก็น่าจะดี แล้วก็อาจจะไม่มีแบบว่าแดดร้อนอะไรเงี้ย อาจจะมีหนาวๆนิดๆนะคะ สามารถใส่เสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวอะค่ะ เข้ามาถ่ายรูปกันเลยค่ะ เป็น prop ที่แบบสวยงามได้เลยค่ะแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์แล้วคนก็เยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วมันก็คือแบบว่ามันอัดอั้นช่วงโควิดมานานนะคะ คือปิดมาตั้งหลายเดือนมากแล้ววันนี้มันเป็นเหมือนว่ามันเป็นอาทิตย์เหมือนเปิดอะพวกคนกรุงเทพหรือว่าคนต่างจังหวัดก็ลุมกันมาเที่ยวแบบว่าลุมมากันใช้มากันกินมากันเที่ยวกันอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราลงไปถ่ายรูปข้างล่างนะคะ นี่เราก็ไม่ลืมที่จะใส่แมสกันเนาะ ถึงเราจะมาเที่ยวถึงเราจะพาทุกคนมาเที่ยว เราก็ไม่ลืมที่จะใส่แมสป้องกันโควิดเนาะ ไปค่ะ ตอนนี้รถนักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆนะคะ มากันเรื่อยๆเลยนะคะ ขึ้นเขากันมาเรื่อยๆเลยนะคะ มาค่ะทุกคนเราจะไปตรงนู้นกันเลยนะคะ ดอกไม้ที่เป็นสีส้ม สีแดง สีเหลือง ไปค่ะ ไปค่ะ แดดร้อนมากเลย ไป กลับกัน
ขึ้นไงก็
ขึ้นตรงไหน มาขึ้นตรงเดิม
ช่วยด้วย
เราจะขึ้นยังไงเขาเขาไหมคะ มาค่ะทุกคน นี่ค่ะเขารอเราอยู่ตรงนู้นกันหมดแล้วค่ะ
มีมามีมานอนนอนตรงนี้เลย
เย็นอ่ะ เพื่อนๆคะแล้วตอนนี้ก็มาถึงไดโนเสาร์ ไปเลยค่ะนี่ค่ะ ปากไดโนเสาร์เราเป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์มากๆเลยค่ะเราก็ตื่นเต้นประทับใจมากเลยนะคะยังไม่ได้ทันเข้าไปเลยค่ะประทับใจแล้วค่ะเพราะว่าเราตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่เราจะเข้าไปดูไดโนเสาร์กันค่ะ
ประตูหานรก
ไดโนเสาร์เขาค้อนะคะ ไปค่ะ
เข้าไปหานรกเลย
<laughs> และตอนนี้นะคะเราพามาที่ Amazing Dinosaur at เขาค้อกันค่ะ โดยจะมีค่าบริการนะคะ เด็ก ห้าสิบ บาท และผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ <laughs> ค่าเข้านะคะ มาค่ะ เรามาที่ไดโนเสาร์นะคะ เป็น Amazing Dinosaur at เขาค้อกันค่ะ และที่ที่นี่นะคะ เรามาเป็นที่ที่สามแล้วนะคะ ที่เราแวะมาเที่ยวกันนะคะ
สามหรือสอง
ก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ เพราะว่าเราจองที่พักไว้ที่ไซออนเขาค้อค่ะ มาค่ะ มาชมกันเลยค่ะ คือโซนด้านหน้า คือโซนด้านหน้าค่ะ ตรง Amazing Dinosaur แล้วนะคะ ตรงโซนด้านหน้านะคะ มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ ซึ่งน้ำตกจะไหลมาอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงปลาในนี้นะคะ เพราะว่าปกติเวลาเราไปที่อื่น เวลามีน้ำตกอะมันจะมีปลาอยู่ในบ่อด้วยเนาะ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ แล้วก็จะมีตรงนู้นเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่ไว้ถ่ายรูปอะ สวยๆแอบข้างเสาได้เสาเขาเรียกเสาแดง
เอา ตัวญี่ปุ่นแดง
<laughs> ไปค่ะ เชิญเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ใช่นั้นไม่เลยเหรอรู้เนี่ย
เราไปถ่ายรูปกับเขาหน่อยได้ไหมเย้
อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเจอในเสานี้นะคะเรือเสาเหล็กเรือเสาคนเหล็กค่ะ แต่ว่าข้างในมันปิดปรับปรุงค่าเข้าค่ะหนึ่งร้อยบาทมันคุ้มค่าเข้าไหมช่วงเนี้ย เปิดได้เลยนะ โอ้โห
โอ้นี่นี่
ใช่ค่ะ
คือคือแบบคือแบบคือจริงๆ
โอ้ ว้าวอย่างนี้เลยนะนี่ว้าวว้าวดีไหมเนี่ย
ละ เอิร์ธว้าวโอ้แสบตาว้าว
ว้าวว้าวมันชื่ออะไรคะเบคิโอซอรัส มันขยับปากได้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้าไปจับตัวมันนะคะ โอ้มันเอียงคอด้วย
อ่ะนุ่น
ถอยมาอยู่เรื่อยๆกันนะ ฮัลโหล ทุกคน มันขยับคอได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาห้ามเข้าไปจับตัวค่ะ ฮัลโหล มันชื่อ เบคิโอซอรัส
เดี๋ยวไปดูตัวที่มันเดินได้
ใช่ไหมลูก
อ้าวแล้วขยับได้ใช่ป่ะ
เดี๋ยว อ๋อมันขยับได้เนี่ย
โดมาถ่ายรูป
ป๊าป๊ามาดูอันนี้นี่ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลทุกคนนี่มันจะกัดเราไหม
ไม่สิ
มันคือเวโรซิแรปเตอร์
ไม่สิ เอเลียนมันคือเอเลียน
มันคือแรปเตอร์
เสียงแล้วดีกว่า มึงไม่ยิงก็ตอนนี้แหละ ไปต่อแล้วครับ
อันนี้มันคือหนวดปลาหมึกหรือเปล่าคะ
มาห้องไม่เสร็จ
โอ้ โอ้แต่ว่าแสงมันแดดมันส่องตานะคะ แสงมันส่องตาเราเลยค่ะ
ตาบอดเลย
อันนั้นยังสร้างไม่เสร็จนะคะ กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ แต่ว่าแสงมันส่องตาเรานะคะนี่ค่ะ
อียิปต์
เขาวงกตกระจกค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นทางเข้าเขาวงกตนะคะ แต่เขาว่าวงหายไปนะคะ น่าจะจ้างร้านเราทำนะคะ ไปค่ะ
ไม่เห็นทิ้งช่องอ่ะเออ
ไดโนโซรัสนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะไดโนโซรัส ไปค่ะ เขาวงกต มาเลยค่ะ เสียงก็จะก้องๆนิดนึงนะคะ เฮ้ย เฮ้ย พอว่าเดินดีๆนะ เราก็จะงงๆรอบๆตัวเราแล้วนะคะเราก็จะ เฮ้ย มาค่ะ มาค่ะ มาน้องเอิร์ธ
มองไม่ค่อยเห็นนะสับสนอ่ะมาหาของ
มาค่ะ เฮ้ย
ตรงนี้มันไม่ถูก โอ้ยไม่ได้เลย
แล้วเราก็จะเจอ ไดโนเสาร์ที่อยู่ในไข่กำลังจะฟักตัวออกมานะคะ มันเป็นไดโนเสาร์เด็กมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็เป็นตัวแบบนี้จำชื่อไม่ได้เพราะไม่ได้ดู
อันนี้เป็นไดโนเสาร์เหี่ยวค่ะ
ใช่
โอ้มันมีกรงเล็บเหมือนเหี่ยวเหรอคะ มันเป็นไดโนเสาร์เหี่ยวเหรอ มันมันมีกระจกแตกนะน้องเอิร์ธอย่าเดินชนนะลูก
กระจกแตกไหน
น่ะ ค่ะป้า
ทางนี้ นี่ไงทางออกเดิน เก่งเกินเก่งเกินโอ๊ยไม่ เอ๊ะ
ว้ายตกใจ ตกใจ ตกใจอันนี้ไดโนเสาร์ โอ้ยมันหลุดตาได้ด้วยอ่ะ
มันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
ค่ะมันโดนหินทับอยู่นะคะสงสารมันมากเลยอ่ะ ฮัลโหล
อืมตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
มาค่ะ โอ้ยลืมเอาแว่นลงมานะคะ ร้อนมากเลยค่ะ
อืม
เราออกมาเจอไดโนเสาร์ที่เป็นลูกนะคะ หลายๆตัวเลยนะคะ เป็นไดโนเสาร์การ์ตูนค่ะ เด็กๆน่าจะชอบ
โอ้
โอ้
ตาดาดอน
อันนี้อะไรอ่ะ
ตาดาดอน ป้าบลาบลาบลาชื่อไม่รู้
โนมันชื่อคาเปจาราดาจาดาจาลา เราว่าเราอยากไปกินไอศครีมค่ะบ๊ะ กินไอศครีมอะค่ะ ปากแห้งหมดแล้วค่ะ กินไอศครีมไหมคะ
มาจากขอว่ากดเร็วจัง
วนกัน เราวนเราวนก่อนนะ เราจะได้ไปซื้อของกินกัน <laughs> เหมือนว่าเราจะหิวหวานๆแล้วนะคะ เซราท็อปนะคะ เซราท็อป
โอ้มันใครอยู่นี่
โอ้ อันนี้นะคะน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่ดุร้ายนะคะ
อันนี้เหมือนจริง
ในช่วงเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปีก่อนนะคะ ปลายยุคจูราสสิกชื่อ และตัวนี้ก็ชื่อซิตรา โคโซรัส Amazing คาโนโทรัส นี่นะคะ ตัว Amazing ของเราเอง ถูกไหมคะ ที่เราจะมันมันจะอยู่ในที่เราดู ไอเนี่ย อันไหน
ทีเล็ก
ทีเล็กนู่นเหรอคะ ไปค่ะ เราไปดูที่ทีเล็กกันค่ะ ทีเล็กตัวใหญ่มาก ทีเล็กมันจะมีขาแบบนี้นะคะ แล้วก็วิ่งตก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 อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไหมทีเล็กกันในไดโนเสาร์อ่ะ จะวิ่งเนี่ย
ที่บอกว่าพออยู่ตรงนี้ปุ๊บมันจะโผล่มา เฮ้ย ก็ใหม่นี่หว่า
มาแล้วไปถ่ายรูปค่ะ
ก็ใหม่นี่หว่า แล้วก็หัน
แล้วเราก็ จะไป หาไอติมทานกันนะคะ
นี่ก็ขยับนี่ก็มาอันเนี้ยขยับ เอาตรงนั้นอ่ะ
ขามันจะขยับได้ค่ะมันจะมีขาน้อย ขาน้อยแบบว่าขยับได้อย่างเงี้ย
ตัวเล็กตะมุตะมิ ตะมิ
เขาปิดอ่ะใช่ไหม
แต่นี่ไม่ตุมิตะมิอันนี้นางปลาเขาปิดไหม เดี๋ยวไปหาคองกัน
ล้างมือก่อนน้องน้อง
มันจะเรียนมาหาอีกแล้ว
เขามีคนขายไหม
เฮ้ยมาสวนสนุกนี่ ไม่มีคนขายแล้วไม่มี
เขาไม่มีคนขายอ่ะ อดกินไอติมเครื่องนี้ก็เสียค่ะ
ไม่มีคนขาย
ไปหาคนขาย
ไม่มีคนขายจะเปิดร้านทำไมวะ รู้สึกงง ประตูก็ไม่มี แล้วจะเป็นประตูเป็นประตูว่าไปอย่าง
มันไม่โฟกัสหน้าลูกอ่ะ ไม่ถ่ายให้นะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวอย่าไปจำสแกนก็พอ
อย่ามีการนะ
จำสแกน บอกว่าจะผูกแล้วก็ผูกเลยนั่นแหละไม่เอา เลยกลับทางเดิม ปล่อยเสาชูเลย ใช่ทางออกว่ะ อ่ะใช่นี่ว่ะก็นึกว่าแบบทางแบบหลอก ลองเปิดดูนี่ คือมันมีสิ่งแบบแปลกปลอมข้างหน้า
ถึงทางออกแล้วค่ะ ออกกันได้แล้วเจ ก็จะเป็นร้าน น่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ ใน ร้านตรงนี้ค่ะ แต่ว่าไม่มีไอศครีมขายเนาะ โอ้แล้วก็มีของที่ระลึกขายมากมายนะคะ อันนี้ตัวไดโนเสาร์นี้ตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะ สามารถซื้อเป็นของฝากหรือของที่ระลึกได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกได้เลยนะคะ นี่แบบ จะซื้อเป็นตัวชิ้นๆก็ได้ ไม่มีไอศครีมขายเหรอคะ ไม่มีแล้วค่ะพอดีไอศครีมเขายกตู้ไปแล้วจ้ะ อืม ค่ะแล้ววันนี้นะคะ เราก็มาเที่ยว Amazing Dinosaur จบทริปที่นี่แล้ว แล้วก็ไปที่อื่นกันค่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราถึงไปรษณีย์เขาค้อแล้วนะคะ มันเป็นจุดพักชมวิวนะคะ และตอนนี้ค่ะ เป็นเวลาสี่โมงกว่าๆแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้จริงๆเราอยากเสื้อโค้ทมาใส่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนรอดูคืนนี้กันนะคะ ว่าอากาศจะลดลงกี่องศา แล้วก็จะจะหนาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันเลยค่ะ เขาค้อต้องมาหยุดพักชมวิวตรงนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาเปิดให้ตั้งแคมป์ได้นะคะ เห็นจากเพื่อนๆที่มาเที่ยวกันนะคะ ตั้งแคมป์กัน แต่ไม่รู้ว่าค่าตั้งแคมป์เท่าไหร่นะคะ โอ้แต่ว่าตรงนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ ฮัลโหลทุกคน อย่างที่ที่เราไปถามพี่เจ้าหน้าที่เมื่อกี้นี้นะคะ คือ คือเต็นท์นะคะ เขาจะมีกางเต็นท์ให้กับผู้ที่มาเที่ยวอยู่แล้วอะค่ะ คืนละหกร้อยบาทค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราถือเต็นท์มาเอง เขาจะคิดรายหัวค่ะ เป็นหัวละแปดสิบบาทค่ะ แล้วเรามาดูจุดชมวิวตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เฮ้ยข้างล่างเป็นของอะไรอ่ะ
เร็วอาร์ตแล้ว
เฮ้ยข้างล่างเป็นของอะไรอ่ะ เราขอหลานกินปลาหมึกหน่อยนะคะ เราหิวมากเลย
สิบห้าบาท
ที่ไหนอ่ะ ฮัลโหลทุกคน ดูด้านล่างเป็นที่พักเยอะแยะเลยนะคะ ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นเป็นของเราหรือเปล่านะคะ ที่ไหนได้เป็นไซออน เป็นที่พักของเรานั่นเองนั้นนะคะทุกคน